One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะ อากาศวันนี้ก็ได้ยินว่าจะขึ้นสูงถึง สิบหกสิบเจ็ด องศานะคะ ก็ยังได้ลุ้นกันไปกับดินฟ้าอากาศนะคะสำหรับช่วงนี้ ขอให้มีแสงแดดแสงสว่างอุ่นๆก็พอนะคะถึงไม่ร้อนมากทางเมืองไทยก็ไม่เป็นไรค่ะ สิ่งที่แบ่งกันไม่ได้จริงๆก็ดินฟ้าอากาศเนาะค่ะ เมื่อเช้าก็คุยกับแม่นะคะ เช้าทางโตโต้นะคะ แต่มันเป็นช่วงบ่ายทางเมืองไทยแล้วนะคะ เมื่อวานก็ฝนตกทางมหาสารคามทั้งพายุฤดูร้อนเอ่ยอะไรเอ่ยก็พากันระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ส่วนทางบ้านโตโต้เองทางร้อยเอ็ดก็ฝนไปถึงเหมือนกันก็ถือว่าอากาศเย็นลงหน่อยนึงแม่ก็บอกว่าดีอยู่หรอกทางนี้ก็ถือว่าตกดี แต่ส่วนทางอื่นทั้งได้ยินว่าฟ้าผ่าวัวควายด้วยนะคะ พายุฤดูร้อนค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัยนะคะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วยนะคะ เดินทางใกล้ไกลก็ระมัดระวังนะคะ จะดื่มจะกินจะสนุกสนานก็ดูขอบเขตแล้วกันนะคะ ขอให้มีความสุขสนุกสนานช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิม โตโต้ก็เคยมีคนถามหลากหลายคนนะคะทำไมไม่หาบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงหาคนนู้นมาเลี้ยงคนนี้มาเลี้ยง แฟนโตโต้เองนะคะ ปัจจุบันแกก็ไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่ในส่วนตัวของแกนะคะ สมัยก่อนแกมีแฟนเก่า แฟนเก่าของแกก็อยากได้เด็กมาเลี้ยงอยู่นะคะ แต่ ตกลงกันไม่ได้ก็เลยไม่เอานะคะสำหรับตัวตัวเองก็ถึงจะไม่มีลูกบุญธรรมหรือว่ารับเลี้ยงคนนู้นคนนี้เป็นกิจจลักษณะ แต่เราก็คิดว่าจะส่งเสียหลานเหลนนี่แหละค่ะลูกน้องชายลูกพี่สาวลูกหลานลูกหล่อนนี่แหละค่ะตรงนี้แหละค่ะสิ่งที่เราช่วยได้ก็อาจจะเน้นไปทางพวกการเรียนการศึกษามากกว่านะคะเราก็อยากให้ลูกหลานของเรา มีความรู้มากกว่าเรานะคะเรามารุ่นตาสีตาสาเป็นรุ่นป้ารุ่นลุงขึ้นมาแล้วเราก็อยากเห็นลูกหลานของเรามีอนาคตที่ดีนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรมากมายนะคะให้เด็กเขาค่อยเรียนไปเรียนไปอยากเป็นอะไรก็สนับสนุนกันไปนะคะเหมือนทางเมืองนอกเมืองนานี่แหละค่ะเขาไม่ได้เน้นว่าจะให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนเป็นนายพลนายพันเป็นหมอเป็นครูเป็นตำรวจเป็นทหารเขาไม่ได้เน้นตรงนั้นเขาให้ลูกเรียนไปเรื่อยๆตามความสมัครใจ เดี๋ยวถึงเวลานั้นมาลูกเขาก็จะเลือกเองว่าเขา มีความสามารถด้านไหนเขาคงจะไปทางไหนได้ทางไหนจะ พาชีวิตเขาไปได้อนาคต ดีได้อะไรประมาณนี้ให้เด็กเขาเลือกเขาเองค่ะเป็นอะไรก็ดีหมดนะคะทุกวันนี้ขอให้เป็นคนดีของสังคมเถอะค่ะ สำหรับช่วงนี้ก็ช่วงหนึ่งก็เห็นผู้คนเขาโพสต์กันนะคะลูกฉันได้เกรดสี่ลูกฉันได้อันดับที่หนึ่งได้เกรดนู้นเกรดนี้เกรดนั้นนะคะสำหรับตัวโต้เองได้เกรดห้าเกรดหกก็ถือว่าบุญหัวแล้วค่ะ นั่งพึ่งวึงอยู่นี่เกรดหนึ่งก็ไม่เคยได้หรอกค่ะแต่ทุกวันนี้ก็ได้มานั่งเป็นหมาดำเป็นมาดามอยู่ทางเมืองนอกเมืองนานะคะประสบการณ์มันสอนเราเองนะคะความ รู้ความสามารถของเรามีเท่าไหร่แต่การ พยายามเอ่ยแสวงเอ่ยพรแสวงพรสวรรค์สิ่งที่เราได้มาสองแขนสองมือสองขาหนึ่งสมองของเราแล้วก็ประกอบกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในชีวิตมาเรื่อยๆมันก็ทำให้เรามา ยืนอยู่จุดจุดหนึ่งที่ดีได้นะคะสำหรับตัวตัวเองลูกหลานทุกคนนะคะจะได้เกรดหนึ่งเกรดสี่ไล่เรียนอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับไหนก็ช่างเราก็สนับสนุนเขาเถอะค่ะขอให้เข้าเรียนหนังสือทุกวี่ทุกวันก็พอสำหรับเด็กทุกวันนี้นะคะยิ่งหลานรุ่นรุ่นอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดหัวเลี้ยวหัวต่อละค่ะจะได้ที่เท่าไหร่ก็ช่างเขา ทุกวันนี้ลูกหลานรักดีก็ดีรักไม่ดีก็เรื่องของเขาบางครั้งเราก็ต้องปลงแบบนี้นะคะเราเป็นคนรุ่นนี้ขึ้นมานะคะเรามองเห็นอยู่ว่าโลกของเราสังคมทุกวันนี้เป็นแบบไหนสังคมทางเมืองไทยเราเป็นลักษณะไหนแค่เขาเอาตัวรอดได้สมถึงสมมุติว่า หัวเขาไม่ไปสมองสมองไม่ไปเรียนสูงไม่ได้เขาอยากจบแค่ไหนก็ให้เขาจบแค่นั้นออกมานะคะหลานโตโต้เองบางคนก็จบแค่มสามบางคนก็แค่มหกเท่านั้นนะคะเราจะไม่ฝืนค่ะ ทุกวันนี้ลูกหลานเหลนหล่อนนะไม่ได้หวังเข้ามาตอบบุญแทนคุณหรอกนะคะไม่ต้องหวังมาเลี้ยงดูปูเสียเราหรอกค่ะ แค่โตโต้กลับบ้านไปทุกวันนี้คุยกับหลานสาวนี่เรื่อยนะคะเราเลี้ยงมากับมือถึงไม่ได้เลี้ยงตลอดเวลาแต่เงินทองส่วนมากมันของเราที่ให้เรียนหนังสือให้กินให้อยากทุกอย่างนะคะ แค่เขาตักน้ำให้เรากินแก้วหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญหัวแล้วค่ะทุกวันนี้โตโต้บอกตลอดนะครับแต่นางก็มีลูกแล้ว ทิ้งกับสามีทิ้งกับอะไรไปเขาแล้วแต่เขานะคะโตโต้ก็บอกกีบหัวกีบหัวก็แล้วแต่คิดเอาพิจารณาเองเพราะชีวิตมันเป็นของเราอนาคตก็เป็นของเราด้วยเราเลือกดีมันก็ดีกับเราเราเลือกไม่ดีมันก็ผลเสียกับเรา ถ้าจะตอบบุญแทนคุณนะโตโต้บอกตลอดนะ ไม่ต้องมายื่นเงินยื่นทองให้น้าหรอก ส่งให้ตากับยายคนที่เขาเลี้ยงมาเลี้ยงดูปูเสียเรามานุ่นตั้งแต่อ่อนแต่ออกจนเป็นสาวเป็นอะไรที่เขาดูแลเรามานุ่น ถ้ามีกำลังพออยากยื่นให้แม่ก็ยื่นอยากยื่นให้ตาให้ยายก็ทางนู้นแล้วกันถ้าได้ยื่นให้ฝั่งทางนู้นนะก็อาจจะไม่ได้ส่งมากโตโต้ก็เลยบอกประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะอย่างหลานพวกเล็กๆอยู่ ไอคุยกับโตโต้บางวันก็บอกว่าโอ้ยหนูสอบได้ที่ห้าหนูสอบได้ที่สิบโอ้ยที่เท่าไหนที่เท่าไหร่ ก็ดีหมดเลยลูกขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะหนูไปโรงเรียนทุกวันนะคะวันนี้เรียนไม่เก่งวันหน้าเราก็อาจจะเรียนเก่งก็ได้หนูจะสอบได้ที่ไหนก็ช่างไม่เป็นไร ดีเหมือนกันหมดโตโต้จะบอกนี้ตลอดนะคะเราจะไม่ไปกดดันลูกหลานนะคะ เขาจะได้ที่เท่าไหร่ก็ช่างของเขาเป็นวัยของเขาอย่างน้อยเขาก็ไปเรียนหนังสือของเขาสักวันเขาก็ค่อยพัฒนาค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่า ถ้ายังเด็กอยู่สิบกว่าขวบหรือว่าสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบสาม สิบสี่นี่ สนับสนุนกันไปเถอะค่ะขอเข้าเข้าเรียนทุกวันก็พออย่าไปกดดันว่าต้องสอบได้ที่เท่านู้นเท่านี้เพราะว่า ได้ที่เท่าไหร่มันก็ไม่ได้การันตีว่าอนาคตจะดีไม่ดีนะคะบางคนจบปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกก็ยังหลอกลวงคนอื่นเขาเข้าคุกเข้าตารางก็เยอะนะคะเราเห็นในตามข่าวต่างๆนะคะความรู้บางครั้งมันก็ไม่ได้ช่วย <coughs> คนเสมอไปนะคะ ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดก็มีเยอะแยะไปขอให้เขาเป็นคนดีของสังคมเรียนจบมามีงานทำเอาตัวรอดได้ในสังคมทุกวันนี้เราก็ภูมิใจแล้วค่ะเราเป็นลุงป้าน้าอาเป็นพ่อเป็นแม่นะคะโตโต้จะไม่สนับสนุนให้บอกว่าโอ๊ยต้องได้ที่หนึ่งนะปีนี้เรียนเก่งเรียนได้ที่สามปีต่อไปถ้าได้ที่หนึ่งเป็นแบบนี้แต่ถ้าพูดเล่นนะพูดเล่นอยู่ถ้าได้ที่หนึ่งตาจะให้อันนี้นะลุงจะให้อันนี้นะจะให้อันนี้นะอาจจะมีบ้างแต่เราจะไม่กดดันขอให้เด็กเขาเข้าเรียนหนังสือทุกวี่ทุกวันก็พอ การที่เราเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมผลสุดท้าย บางครั้งนะคะเราทุ่มเทไปถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่อ่อนแต่ออกไป สุดท้ายแล้ว โตขึ้นมาเขาก็อยากจะไปหาพ่อหาแม่เขาหรือว่ายังไง ความที่เราถ้าเราปลงไม่ได้คิดไม่เป็นเราก็จะเสียใจไปโอ้กูอุตส่าห์เสียเงินเลี้ยงดูทั้งเสียเงิน เราให้เล่าให้เรียนสารพัด สุดท้ายมันกลับไปหาพ่อหาแม่มันเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะแต่คนอื่นเราไม่ว่านะคะแล้วแต่ใครจะทำยังไงแต่ตัวโต้ไม่ละค่ะเราสนับสนุนลูกหลานของเราเท่าที่ทำได้แล้วก็แฟนเราก็ไม่อยากจะหา นู่นหานี่หาภาระขนาดตัวโต้เองอยากเลี้ยงสัตว์นะคะอยากเลี้ยงหมูหมา หมาบ้างนะคะเพราะว่าเราอยู่บ้านแต่บ้านมันเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์ถ้าเป็นบ้านเป็นสวนสวนใหญ่ๆมีสวนเป็นบ้านเป็นหลังน่ะน่าเลี้ยงอยู่ค่ะเพราะว่ามีที่เขาวิ่งได้อะไรได้บ้างนะคะแต่การเลี้ยงสัตว์ทางเมืองนอกเมืองนายิ่งหมายิ่งสารพัดค่าใช้จ่ายพาสปอร์ตหมาเอ้ยฝนจะตกน้ำจะท่วมหิมะจะลงจะแดดจะออกไม่ออกกลางค่ำกลางคืนต้องพาออกเดินวันละสามรอบสี่รอบพาขี้พาเยี่ยวเราเห็นเพื่อนบ้านอยู่ค่ะเขาเลี้ยงหมาแต่มันก็น่ารักอยู่แต่ความน่ารักของเขาเราก็ชอบอยู่นะคะตัวเล็กๆตัวตัวยังบอกอยู่ถ้ามีก็โอ้กระโดดขึ้นตักแม่นะมาอุ้มยกหน้ายกหลังคงจะสนุกมีความสุขกับเขาเหมือนกันนะคะตัวโต้ก็ชอบถ้าอยู่บ้านทางเมืองไทยทุกวันนี้ก็เลี้ยงกันอยู่สองสามตัวนะคะมันก็สนุกอยู่นะคะเขาก็ น่ารักของเขาสิงสาราสัตว์ เพื่อนบ้านด้านหลังก็ถามโตโต้อยู่นะคะ รู้จักกับแฟนก็ถามว่าอยากได้แมวไปเลี้ยงไหมแต่แมวทางเมืองนอกก็คือมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะเลี้ยงในบ้านแล้วก็ปล่อยเขาเดินบางครั้งก็เดินไปบ้านเพื่อนบ้านกลับมากินอาหารบ้างอะไรบ้าง อุ้ยมันหลายอย่างแล้วอีกอย่างตอนนี้โตโต้ก็ทำงานไม่ประจำนะคะได้ลงคลิปสั้นบ้างยาวบ้างผสมผสานไปบางวันก็ยุ่งนะคะทั้งทำงานด้วยงานไม่ประจำนี่แหละค่ะมันยุ่งถ้างานประจำเรารู้อยู่ค่ะว่าเวลาไหนยังไงแต่งานไม่ไม่ประจำบางครั้งก็โทรมาให้ไปทำนู่นทำนี่เราก็ไปนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนก็เกษียณแล้วด้วยเราแบ่งสรรปันเวลาที่จะเที่ยวท่องโลกไปนู่นไปนี่มันมันบ่อยนะคะถ้าเราเลี้ยงสัตว์มันก็จะเป็นภาระ อีกอย่างหนึ่งครอบครัวของแฟนก็อยู่ตอนเหนือของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะถ้าจะไปเมืองไทยปีละสองสามรอบหรือว่าไปเที่ยวไหนบ่อยเราก็ต้องเอาไปฝากเขานะคะที่ฝากในเมืองนี้มันก็มีแต่ด้านนอกนู้นมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะคะก็ดีแล้วล่ะค่ะอยู่กันสองตายายเลี้ยงตัวเองนี่แหละค่ะอยากกินอะไรก็ขนมากินให้มันอิ่มหนำสำราญ ทั้งผัวทั้งเมียนี่ก็พอนะคะ ไม่ได้เลี้ยงก็ไม่เป็นไรค่ะเราเห็นคนอื่นเลี้ยงเราก็ดีใจแต่เวลาเดินเหินตามสวนตามอะไรเห็นหมูหมาเขาเลี้ยงกันเราก็ชอบนะคะชอบไปหยอกไปเล่นไปจับของเขาบางตัวก็ตัวใหญ่มากบางตัวก็ตัวเล็กๆเสียงสนั่นหวั่นไหวก็มีนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะ จะเลี้ยงสิงสาราสัตว์จะเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรก็ดูแลเขาให้ดีๆนะคะอย่าเขาได้ยากนะลำบากแล้วก็อย่าไปกดดันเขานะคะสักวันเขาก็คิดได้นะคะปล่อยเขาค่อยเป็นค่อยไปก็เรียนรู้ประสบการณ์จะสอนเขาเองค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ